สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง BM Tactic นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับช่วง Reaction กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะมา reaction นะฮะตัวอย่างสุดท้ายของธี่หยด2กันนะครับผมก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก่อนหนังจะเข้ามานะครับถามว่าทำไมเพิ่งมา reaction เพราะตัวอย่างมันเข้าตั้งนานแล้วผมเพิ่งมีเวลาว่างนะฮะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยช่วงนี้นะครับผมโอเคไหนๆเราก็มีเวลาว่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีซีนไหนเข้ามามั่งนะครับผมที่มันเป็นซีนใหม่ๆแล้วก็บทบาทของตัวละครเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
อุ้ยยี่โตแล้วว่าน่ารัก
คืนแล้วกัน
ผมจะรัก
หน้าลุงยักษ์เหมือนไปโดนอะไรมาเหมือนไปฟัดกับใครมาเลยเมื่อกี้
จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
อุ้ยเอาจริงมากผมชอบหยาดตอนโตมากเลยอะหยาดภาค2โตเป็นสาวแล้วน่ารักสวยขึ้นเยอะ นะครับ
พุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน
บรรยากาศบ้านเดิมนะบ้านสวน เหมือนมันยังอยู่นะเมื่อกี้
พี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ
โอ้โหนั่งบนห้างด้วยว่ะรอบนี้
ช่วยกูด้วย
เอาใครวะน่ะ โอ้โหหน้าไปโดนอะไรมาวะน่ะ อย่างเละ เฮ้ยตัวอะไรวะ
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
พูดอะไรระวังปากหน่อยอย่ามาเล่นแบบนี้กับพี่ยักษ์นะเว้ยนี่ไงผีชุดดำ ลุงยักษ์โดนสะกดจิตว่ะ
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งนะครับเมื่อกี้
มาอยู่แล้ว
อุ้ยชอบอ่ะหยาดโตเป็นสาวแล้วดูสวยขึ้นเยอะเลย
อยู่ด้วยก็คงจะดี
สวยกว่าภาคแรกอีก
แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่าง
อ้าวชิบหายแล้วยี่เอายายช่วยก็มา อุ้ยโอ้โห ยี่โคตรเดือด ยี่อย่างเดือดอะภาคเนี้ย
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
อุ้ย
กันทุกคน
อุ้ย เสียวแทน หวี อุ้ยเสียงกรี๊ด
ยี่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ยี่
อุ้ย ขนลุกเลย มึงแห่อย่างงี้ ใครเป็นโรคหัวใจนี่แม่ง หัวใจวายได้เลยนะ
แย้มทรมาน
เอาแย้ม
ให้ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มกลับมา เดี๋ยว
แย้มอยากได้ร่างเจ
เฮ้ย
เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอขอร่างกันอย่างนี้เลย นี่10 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์หลอนกว่าที่เคยนะครับผมโรง IMAX นั่นเอง นะครับผมก็ภาคนี้ก็เข้าโรง IMAX เหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับผมก็สำหรับตัวอย่างธี่หยด2นะตัวอย่างสุดท้ายนะครับผมก็เอ้ยถือว่าสนุกนะสนุกกว่าตัวอย่างภาคแรกอีกแล้วก็ไม่ใช่ตัวอย่างภาคแรกตัวอย่าง EP แรกนะครับผมคือได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นบทบาทของตัวละครใหม่เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้เห็นด้วยว่า อยากแต่งงานนะครับกับใครแล้วก็ได้เห็นบทบาทของตัวละครที่เดินทางไปกับลุงยักษ์ด้วยนะครับผม ก็ถือว่า สุดยอดสนุกสนุกสนุกผมชอบหยาดมากเลยหยาดภาค2โตเป็นสาวแล้วดูน่ารักอ่ะดูสวยขึ้นเยอะแล้วดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะจริงป่ะทุกคนดูโตเป็นผู้ใหญ่อ่ะแล้วก็น้องยี่ก็ดูโตขึ้นนะสำหรับภาคนี้สำหรับผมนะสำหรับภาคนี้เนี่ยยี่เนี่ยโตเป็นสาวแล้วนะครับผมแล้วก็มีฉากแอคชั่นด้วยเมื่อกี้เท่าที่เห็นนะครับเอาล่มทิ่มเข้าตายายช่วยนะครับโอ้ยยังเดือด สะใจมาก แล้วก็ ภาคนี้แย้มกลับมานะครับผมไม่รู้ว่าตัวเต็มเนี่ยแย้มจะโผล่มากี่ช่วงกี่ฉากแล้วก็กี่ตอนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิป reaction นะครับธี่หยด2นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรอดูตัวเต็มกันเลยดีกว่านะครับ10 ตุลาคมนะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ บทสรุปเนี่ยไอผีชุดดำเนี่ยมันจะตายสุดท้ายมันจะตายแล้วมันจะแพ้ให้กับลุงยักษ์ในภาค2หรือเปล่านะครับผมโอเคลืมบอกไปนะครับผมธี่หยดภาคแรกนะครับมีเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะเป็นโรง IMAX นะครับผมใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะมีเห็นเขาบอกว่ามันมีซีน special มาให้ดูตอนท้ายเรื่องด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็น ไฮไลท์อะไรนะที่เขาตัดมาให้ดูนะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับหลายนาทีอยู่อ่ะเขาตัดมาให้ดูนะครับผมก็ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้ไปดูนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับน่าจะไปดูไม่ทันแล้วแหละนะครับกว่าจะถึงวันเสาร์หนังจบไปก่อนนะฮะเหลือแค่2วันเองนะครับหนังมันสิ้นสุดช่วงวันที่25กันยายนนี้นะครับผมใครที่ ยังไม่ไปดูรีบไปดูนะครับผมใครที่ว่างนะโอเค ประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่ว่างก็รอดูตัวเต็มไปเลยแล้วกันนะธี่หยด2นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เจ๊
แย้ม แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ
เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ